อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนเกติสัดดะภุคโต เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโด อนุตตโรปุริสดัมมสารถิสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ บุทธวารหันตวรตาดิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต บุเทสิโยชุชนะตังกมรังวสุโร วันดามหังตมรณังศิรสาชิเนนังบุตโธโยสัพพปานิดังสรณังเขวมุตตมังปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง บุทธสหัสมิดาโสวาบุตโธเมสามิกิสโร บุตโธดุขาสขตาจาวิทาตาจหิตัสเม บุทธสหังนิยาเดมิสริรันชีวิตังจิดัง วันดันโตหังจริสามิพุทธเสวะสุโพธิตังนาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาชวาเชนาวัฏยังสัตุสาสเน บุตทังเมวันธรรมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสาเบปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา
กายเยนวาจายวเจตสาวาบุตเทกุกมังภคตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอจยันตังการันตเรสังวริตุงอพุทเท
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอมปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ ติ สวากขาตตาดิคุณโยกวเสดสโย โยมะคะปะกะปริยติวิโมขเพโด ธัมโมกุโรกปตนาตดหาริธาริ วันดามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขวมุตตมัง ดุติยานุสติฐานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสหัสมิดาสวาธัมโมเม สามิกิสโร ธัมโมดุขาสขาตาจาวิทาตาจหิตัสเม ธัมมัสสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันเจดังวันนันโตหังจริสามิธัมมเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนาวัฏยังสัทุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเบปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสัง
กายเยนวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกมังภคตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุปัจจยันตังการันตเรสังวริตุมธัมเม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะดิดันจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุครังเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สัทธัมมโจสุปฏิปฏิคุณานิยุโต โยทัพพิโตอริยบุคคลสังฆเสโท สีรานิธรรมปวรสยกายกิโต วันดามหังตมริยานกนังสุสุทังสังโฆโยสัพปานินังสรณังเขวมุตตมังตติยานุสติฐานังวันดามิตังสิเลนะหัง สังฆสหัสมิดาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆดุขาสขาตาจาวิธาตาจหิตสเม สังฆสหังนิยาเดเมสริรันชีวิตังจิดังวันดันโตหังจริสาเบสังฆโสปฏิปันนตังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนายังปุญญังปาสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา
กายเนวาจายวเจตสาวาสังเคกุขมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวสังเค
เสียงยังไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย จากอาการ ไข้หวัด เป็นไข้หวัดมาเป็นเดือนหนึ่ง มี อาการไอกระท่อนกระแท่น